พรีดีกรีคืออะไร เรียนที่ไหนแล้วก็จำเป็นต้องเรียนไหมค่ะ การเรียน พรีดีกรีก็คือระบบการเรียนเก็บหน่วยกิตสะสมล่วงหน้านะคะ ในระหว่างที่เรากำลังเรียนม.3 เนี่ยก็คือเราสามารถนำวุฒิม.3 ไปสมัครเรียน เพื่อเรียนปริญญาตรีหรือว่าปี 1 ควบคู่ไปกับการเรียนม.4 อย่างของพี่โบเนี่ยตอนที่พี่โบเรียนม.4 ก็จะเป็นช่วงที่พี่โบเรียนปี 1 ของมหาวิทยาลัยควบคู่กันไป แปลว่าเราอาจจะต้องรู้นิดนึงละว่าจบม.6 ไปเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเป็นอยากจะศึกษาต่อเนี่ยคือคณะไหนนะคะคำถามต่อไปคือแล้วหนูจำเป็นจะต้องเรียน พรีดีกรีหรือเปล่าคะพี่โบบอกแบบนี้แล้วกันเนาะการเรียน พรีดีกรีเนี่ยมันไม่ง่าย เราจะต้องใช้ความหนักหน่วงมาก เพราะว่าเราลองนึกดูนะ แค่เรียนมัธยมปลายเนี่ยก็ยากแล้ว แต่ในขณะที่เราเรียนม.ปลายเนี่ยเราจะต้องเรียนมหาลัยไปด้วย ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องแบก2อย่างอะไว้ในเวลาเดียวกันคำถามคือแล้วหนูจำเป็นต้องเรียนไหมให้ดูว่าจุดมุ่งหมายหรือความต้องการของหนูเนี่ยคืออะไรก่อน อย่างของพี่โบเนี่ยพี่โบรู้แล้วว่าการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยเราไม่ได้จบแค่ป.ตรีป.ตรีเนี่ยเป็นเพียงบันไดก้าวแรกเท่านั้นในการประกอบอาชีพนิติศาสตร์หรือว่าเส้นทางกฎหมายนะคะพี่โบก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรียนเร็วแล้วเราไปช้าตอนเรียนทนายความตอนเรียนเนติเนี่ยเราก็น่าจะโอเคมากกว่า พอเราวางเป้าหมายไว้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องจบปริญญาตรีให้เร็วเร็วที่สุดเท่าที่เราจะเร็วได้นะพี่โบก็เลยสมัครเรียน พรีดีกรีฉะนั้นคนไหนที่สนใจว่ากำลังจะลงเรียน พรีดีกรีไหมพี่โบอยากแนะนำว่าให้เราลองทบทวนเป้าหมายของตัวเองก่อนนะคะว่าอาชีพหรือสิ่งที่เราอยากจะเป็นอะคืออะไร เราจำเป็นไหมที่จะต้องเรียนจบเร็ว ถ้าเราคิดว่าจำเป็น เพราะว่าหนูอยากทำงานเร็วมากเลยค่ะ ก็สมัครเลยนะแล้วการเรียน พรีดีกรีเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเยอะไหมนะคะ ของรามคำแหงเนี่ยตอนที่พี่โบเรียนจะเก็บหน่วยกิตละ 50 บาท แต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะมีเพิ่มเติมของพี่โบเนี่ยตอนปลายๆใกล้จบปริญญาตรีเนี่ยพี่โบมีไปเรียนติวด้วย ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายติวเพิ่มขึ้นในส่วนนี้ อันนี้ก็ให้เราลองดูว่าเรามีความจำเป็นไหมที่จะต้องเรียนติวนะส่วนข้อดีข้อเสียนะคะของการเรียน พรีดีกรีควบคู่ไปกับการเรียนม.4 ม.5 ม.6 อ่ะพี่โบพูดข้อดีก่อนแล้วกันที่พี่โบเห็นชัดที่สุดก็คือเราจบเร็ว พอเราจบเร็วเราก็จะมีเวลาไปผ่อนหรือว่าค่อยๆเรียนรู้ในการเรียนอย่างอื่น อย่างเช่นของพี่โบก็จะเป็นทนายความเนติบัณฑิตนะคะที่ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกัน แต่ข้อเสียมากๆ แล้วพวกเราต้องทำใจยอมรับเลยนั่นก็คือเราจะไม่มีเพื่อน การเรียนรามเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องพึ่งพาตนเองมากๆ เราจะไม่มีเพื่อนเลย แล้วเราก็ไม่สามารถตามเพื่อนคนไหนได้เลย เพราะว่าเราลงคนเดียวของเรา เราต้องรับผิดชอบในเส้นทางที่เราเลือกของเราเองนะ สุดท้ายนะคะก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่สนใจเรียน พรีดีกรีเนาะวิธีในการเรียนก็คือเราอาจจะผ่อนเบากับการเรียนมัธยมปลายนิดนึงแล้วก็ไปทุ่มเทแล้วก็ให้เวลามากๆกับการเรียนปริญญาตรีแล้วก็นะคะสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่หรือว่ามีปัญหาอะไรก็ลองคอมเมนต์แชร์ปัญหาหรือว่าสิ่งที่กำลังเจออยู่บอกเพื่อนๆไว้หน่อยนะคะเผื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับคนที่กำลังสนใจด้านนี้นะคะ